คนท่งมาแล้ว
เออกูให้มึงแนมไหม
แนมไว้แนมไว้
ไปแห้งบ่ได้นี่แต่น้ำนี่เราบ้านนี้มาลงน้ำแล้ว
ที่หาปลูกจะเคียวต้นมะขามแปรมัน ต้นน้ำ
ลงไปหามึง
เออปลาดุกครับ ต้มงามแกงใส่น้ำมันสมเนาะ
มันมีหูปลาไหลดีว่ะ
เลือกที่อะไร
เออ
หัวน้ำก็เคลียร์เอามือน่ะ กำเอา น้ำหลาย
โอ้ย เขาแหนมหามเลย
เอ๊ะปากกินภาษาเชื่อเนาะ
โอ้ยสักกะหาครูใส่ยากกูมี
ๆพอดียอมต้ม
แม่มปลาขาเข้าเลย
มันดำมันก็ย้อมสีดำเลยตัว
ปาดเหงาไงเติบดิ เอาเรือมาตัด
นี่มันเป็นเงินพุ่นแล้ว นี่
เดือน3 ปีวะไอ้นอนกับเฮีย
อ๋อมีมิดแล้วก็เห็นว่ะ
เย้หูปลาไหลไหม
เจ๊
สมบูรณ์
นี่ป่ะ
นี่นะโอ้โหขนาดนี้ไหม น้ำจั่วจั่วออกอยู่นี่
เดี๋ยวไว้หันละไว้หันละเอาไว้หันละ
ไปเอาเนี่ยมาแท่งไปเลยลูก
แหลมมาจากบ้านเลยไหม
ไป
ถือมาน้ำมาคนนี้
โอ้ยไงดิเนี่ยหูปลาไหลดินี่ น้ำแตกจั่วออก
แท่งเอาปลาไหลมาต้มแซ่บๆนั่นไหม
ช่วงกวนยังสิมันยากอยู่แล้ว
โอ้ย ผมไม่ได้เลิกดินี่ แจ้งมันก็ได้รถดังนั้นน้ำตีงออยู่นี่โอ้ยไปซะแล้วนี่ ผมไม่ตั้งไหนนอกกันนี่กู หูมันเชื่ออยู่นี่ใต้นี่
ปลาขาวไหลเด็กก้อยปลาขาวละมัน
ไงบ่
หูลงมาทีเลย
ไปลงไปทางไหนแหละ
หูลงมาทีเลย ไง
ตัวนี้เติบด้วยเนี่ย
ตัวนี้นี่
ไปเอาแหลม
แหลมอยู่เห็นจิตเดิน
ไปเอาก้นเอาดินี่ยังน้อยนี่
ตัวนี้เติบด้วยหูใหญ่เติบเลย
ก้นมาบ่หน่อยเลยดิอยู่ในน้ำก็ได้ อะไรสัตว์ บ่หมดสุโตดอก หัวใส่เบ็ดก็ได้
โอ้ยมันเอาบ่ได้หรือใส่เบ็ดดิ ดึงมึงไปกับ
กับเพื่อนเราล่ะ
โอ้ กระท้ายออกเก๋าออกแล้วเนาะ
โอ้สะอาดฝีมือแล้วล่ะ
นี่ล่ะธรรมชาติ
เด้
ดูกุญแจรถไหม
เด็กมันแจใส่
วัวทั้งกระเป๋าเงิน
บ่มี
มุนดีเลี่ย
ยกเว้นมือบ่เมามือเมาเท่านั้นแหละ
ไอ้ดุยเจ้าคือบุรินมาเห็นพระมินนั่นน่ะ
โอ้ยกินหลายๆเถอะ
แก่ข้าวไหม
มือขี้ไล่โพด
ข้าวปู
โอ้สนาม
อ๋อเต่าตัวนี้ถึงเหยียบลงแล้ว
เราไปใส่เหาะก็เอาขึ้นง่ายเลยวะ
นี่เสร็จแล้ว
ยังเต้ามันหมุน
เต่า นี่ดิเป็นตะดอง
ฮะ คิดว่า
เอ้ยมันสิได้กอดไปซิ่วติ
อันนั้นตา
อายุมันมานั่งนี่อยู่เนี่ยมันมานั่งเฝ้าเขาเลยดินี่
บ่ได้หยังเลยว่าไง
กบนี่นะเมียบอยู่นี่ก็ยังไม่เห็นอยู่
กบ
มึงมากูเจ้ามึงวะเนี่ย
<laughs> นั่งเคลียร์ซื่อ
มึงนั่งเฝ้ากบให้กูเนาะสิละ นี่นั่งอยู่นี่แม่นี่แม่ให้บ่วงนี่ เอาไล่ไว้อยู่ เก่งก็ได้ตัวใหญ่แท้ เอาหมุนเข้ามาเบาออกก็คือหมุนไปได้ดีขึ้นนะ พ่อผมนะ ดินมันกล่าวไว้นะ ตัดผมพวกอะไรดูน่ะ เรื่องไปบอกนานมา
ไปแล้วไปอีกแล้ว
ไม่ได้ตัวนึงนี่
โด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 
นี่
โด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 
ไปซับซับอุ้ยเดินไปแล้ว
ไม่งี้บ่อยู่ซ้ำบ่ได้
อยู่นั่นแหละครับ
ยิงเด้น้ำบ่รอเว้ย
ไม่เห็นตัว
ว่าแต่พอสักซิวนี่ตัวนี้ ลงนี่ไหม
เสียปะ
บวกอะ
ยังไม่อีกด้วยยังไม่อีก
ลงอยู่บวกนี่แหละ
มันอยู่เป็นครูติวะ
ลงอยู่บวกนี่
บวกทั้งนี้วะก็ทั้งขวาครับ
นี่ดิโอ้ยงูป่าหามึง
นั่นแหละชื่อนั่นแหละ
ไว้เถอะเนาะ
แกนนี่นี่นี่
นี่เด้
ไปแล้วไปแล้วตาตา
นั่นขาดเครื่องบ่ มันเจือเอา
โชว์นะไอ้ด้วยโชว์นะ
ไอ้เครื่องมันน่ะมึงมุนดีอะไร
โชว์กล้องนะ ขาดเครื่อง
มึงจือวะ
อีกเครื่องนึงเลยจ้ะ
นี่ดิจับทันได้อยู่นี่ไหม
มันดีอีกเครื่องนึง
ส่วนป่านนี้เพิ่นยังกระแดะอยู่นี่
โอ้เด็กต้มปนอีหลีละไอ้ด้วย
โอ้ย เว้ย จับบ่ได้ที่หลับไปบ่ได้ก็ได้
ผัดเผ็ดแจ่มเราเนาะ
ติดข้อไข่มาสองตัว
<laughs>
อุ้ย โอ้ย
คือจับยากเลยตายเลยก็ได้
โอ้ ว่านขวาหัวมัน ตีหัวมันนะ
ออกจาก ของนี่ละ
เงี้ยยังไง
ได้สองตัวแล้วครับปลาไหล
ไหลท่าแหลม
แก้ลงมาหาขวานหนึ่งขาดเครื่องละ ซับอย่างเดียวนี้
ตัวหนึ่งไปใช่ปะ
ว้ามันขึ้นเทิงๆแบบนั้นน่ะ หมุนขึ้นเทิงเนี่ย
พอฮุบเลยสิ
นี่นั่นละสองตัว ตัวหนึ่งอยู่เราทอพุ่นล่ะ
นี่คือคุณชายจะไปไหน
เบี้ย
ผู้หาปูได้ปลาไหลเนาะ
ยิด สาว
เอาสวิงมาใส่ดี
ลงน้ำเลือกหาไปเห็นดิ
เหมือนเราตีว่าปูไหม ไม่เห็นละ
มาใส่ดี
โชว์กล้องแน่ไอ้นุ้ย โอ้ตัวไงครับ
ย่อ ได้แล้วครับ
ต้
ต้มแรง
มแรงพอดี
ไอ้คู่วันนี้นี่แหละคู่
นี่นะ
เป็ดปีก แจ้งเสียงหน้า
เบ้ น้ำไปเบ้
เอาลงอัน หัวนี่ล่ะมันโดดออกก็ดิ
มัดปากมันหน่อยเด้อ
อยู่น้ำจะได้กันเบ้ โอ้ย
โอ้ยมันหยังอ่ะ
ต่ำ
เห็นมั้ล่ะเห็นมั้ล่ะ
เห็นเยอะ
นี่นี่นี่
ตัวนี้สักดุก
โอ้โห
ไปขาเพิ่น
หมดมาลายแต่เต่าอย่างเงี้ย โอ้ย
ไปเบ้ตัวนึง
บัวดอกเว้ย
ตัวใหญ่ตัวหนึ่งทั้งหน้าเจ้าล่ะหม่องซื้ออันนั้นน่ะบอกน้ำน้อย
มันคือว่าจวกออกไปอีกว่าจับถือมันก็ส่งดงละสิ อะไรอ่ะ
ข้อเขี่ยเลยนี่
มาคายอยู่นี่ กองมากองมากองไว้เนี่ย
ของนั่น
เบ้ กี่เดือดดิ เดี๋ยวเบ้
เที่ยหยังก็
นี่มือกูเอา
หยังกูบอก โอ้ยตรงนี้ค่ะ อ๋อบรินกับยุพุ่นแล้วยุไกลแท้ ยุไกลขูดแท้
เนี่ยไก่คุยครับ มาถือไปน้ำเหมือนเนาะ
โอ้ยนี่นี่เลิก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 ต้มต้ม โอ้ย
เอาไปตั้งหมองนั้นพอดีเลย ข้างหลังเจ้านี่
อย่าป่าไว้ได้ที่ไหนที่
แม่ว่ากุญแจหมุนกี่ตมอีกตัว
จริงเดี๋ยวเราต้องหาตั้งกล้องเลย มันนอนอยู่กุลุ่นอยู่ในท่อ ส่องไป
บอกอยู่ตั้งขวานั่นมัน
นั่นแหละมันตัวหนึ่งที่ได้บวกน้ำนั่นแหละล็อกใกล้ๆทอน
พ่อสิ เดี๋ยวไปถามไปนี่
จะกินมันยากเนาะมีสมัยเนาะ จะเสก
เอาได้เลย
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวของพอในจับครับหรือพอจับบ้านหนองโน่นนี่แหละครับผม เบอร์โทรครับ ติดต่อหรืออยากซื้ออยาก ได้ไปใส่กอกใส่แกง ใส่ตำบักหุ่งครับ 0813758121 ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึงครับ 0871144588 ครับ ติดต่อได้ครับ ปลาร้าแซ่บปลาแดกนัวครับ ขวดหนึ่งขวดละ25 บาทครับถ้าโลหนึ่ง12 ขวด250 บาทครับ หรือเป็นแกลลอนครับแกลลอนละ100 บาทครับผม ติดต่อได้นะครับ